Welcome to TURBO CAR และวันนี้เราจะพาคุณมาดำดิ่งสู่ความลับลึกของ Hyundai Tucson 2026 รถ SUV รุ่นใหม่ที่ไม่ได้มาแค่ปรับโฉม แต่มาแบบเปลี่ยนเกมทั้งหมดทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ซ่อนความลับที่ Hyundai ไม่ค่อยเปิดเผย แต่รู้สึกได้ทันทีเมื่อคุณขับมันบนถนนจริง สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ใหม่ในสไตล์ Sensuous Sportiness ที่ล้ำสมัยแต่ความลับอยู่ที่การออกแบบเพื่อควบคุมอากาศโดยเฉพาะ ตัวถังมีช่องแอโรไดนามิกเล็กๆ ซ่อนอยู่หลายจุดไม่ว่าจะเป็นบริเวณกันชนหน้าโค้งล้อหรือเสา D-pillar ช่องลับเหล่านี้ช่วยลดแรงต้านลม เพิ่มความนิ่งและทำให้รถเงียบขึ้นในความเร็วสูง เป็นเทคโนโลยีที่ผู้ใช้ทั่วไปอาจไม่เห็น แต่รู้สึกได้ทันทีเมื่อขับเกิน 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบไฟหน้า DRL แบบพาราเมตริกถูกพัฒนาใหม่ให้คมชัดละเอียดและผสานเข้ากับกระจังหน้าเหมือนอัญมณีดิจิทัล แต่ความลับจริงๆ ซ่อนอยู่ภายในเพราะ Hyundai ใช้เทคโนโลยี Micro Optic LED ที่ปรับความสว่างตามสภาพแสงและระยะรถที่สวนมา คล้ายระบบในรถหรูที่มีราคาแพงกว่า แต่ Tucson กลับใส่มาแบบไม่ประกาศใหญ่โต ด้านขุมพลัง Hyundai ปรับจูนระบบส่งกำลังใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะรุ่นเบนซินไฮบริดหรือปลั๊กอินไฮบริดมือหนักหรือมือเบาก็รู้สึกได้ถึงแรงบิดที่มาต่อเนื่อง ลื่นขึ้นและตอบสนองเร็วขึ้นความลับอยู่ที่การปรับยางแท่นเครื่อง และระบบลดแรงสั่นสะเทือนรวมถึงการผสานพลังงานไฟฟ้าที่แม่นยำกว่าเดิม ทำให้การขับขี่เงียบและนุ่มขึ้นแบบรู้สึกได้ทันที เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะพบกับดีไซน์ที่ล้ำสมัยใช้จอคู่แบบลอยตัวและระบบปฏิบัติการใหม่ของ Hyundai แต่ความลับที่แท้จริงคือวัสดุดูดซับเสียงจากใยรีไซเคิลที่วางซ้อนแบบ Cross Fibre Pattern ช่วยตัดเสียงในช่วง 300-900 Z ซึ่งเป็นช่วงเสียงรบกวนจากถนนที่น่ารำคาญที่สุด เรื่องเล็กๆ แบบนี้แหละที่ทำให้ Tucson 2026 เงียบและนั่งสบายกว่าเดิม เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ด้วยเทคโนโลยีวิเคราะห์แรงกด ช่วยลดความเมื่อยล้าเวลาขับไกล ส่วนพวงมาลัยดีไซน์ใหม่มาจากงานศึกษาทางชีวกลศาสตร์ที่ Hyundai สะสมข้อมูลนานหลายปี แม้จะไม่ใช่ออปชั่นที่เห็นชัดแต่ส่งผลให้การขับควบคุมง่ายและเป็นธรรมชาติมากขึ้น ช่วงล่างรุ่นใหม่นุ่มขึ้นเกาะถนนดีขึ้นและมาพร้อมระบบเสถียรภาพที่คาดการณ์พฤติกรรมผู้ขับล่วงหน้าในระดับมิลลิวินาที ทำให้รถตอบสนองแม่นยำรู้ใจและปลอดภัยกว่าเดิมอย่างชัดเจน ทั้งหมดนี้ทำให้ Hyundai Tucson 2026 ไม่ได้โดดเด่นแค่สิ่งที่ตาเห็น แต่โดดเด่นเพราะความลับที่ซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีที่เงียบ ง่ายแต่ล้ำอย่างไม่น่าเชื่อเป็น SUV ที่พัฒนาด้วยความใส่ใจทุกรายละเอียดแม้จะไม่ได้โปรโมทแบบฉูดฉาด นี่คือ Tucson 2026 ความลับที่ถูกเก็บไว้นานการพัฒนาอย่างเงียบๆและวิวัฒนาการที่พร้อมพาอนาคตเข้ามาใกล้กว่าที่เคย